ในความคิดเห็นของท่านมาตรฐานร้านยาคุณภาพต่างจากมาตรฐานร้านยา GPP อย่างไร และท่านมีแนวทิศทางการดำเนินการเกี่ยวกับมาตรฐานร้านยาของประเทศไทยอย่างไรบ้างครับ
ขออนุญาตผู้สมัครลำดับที่1นะครับทีมเภสัชก้าวหน้าขออนุญาตครับเรียนเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเภสัชกรชานนท์เรืองรัตน์วิชยาครับ ผู้สมัครทีมเภสัชก้าวหน้าครับ คำถามแรกนะครับ มาตรฐานร้านยาคุณภาพต่างจากมาตรฐาน GPP อย่างไร ในฐานะที่ผมเป็นผู้เก็บข้อมูลนะครับของสภาเภสัชกรรมนะครับ เป็น DC เป็น Data Collector นะครับ จากที่เราทำงานผ่านมานะครับ เรามองว่ามาตรฐาน GPP กับร้านยาคุณภาพเนี่ยเดิมเนี่ยมันต่างกันที่มาตรฐานของเรื่องของคุณภาพ การทำงานคุณภาพ ระบบคุณภาพที่เพิ่มมากขึ้นจากร้านยาปกติ แต่ณวันนี้ครับเมื่อเราทำการตรวจ GPP ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราเห็นว่ามีการทำงานของร้านขายยาเนี่ยสามารถทำงานได้ตาม GPP ก็ถือว่าเป็นเชิงคุณภาพเช่นกันครับ ดังนั้นเนี่ยเราเลยมองว่าโครงการต่างๆครับทีมเภสัชก้าวหน้าเนี่ยมองว่าโครงการต่างๆที่ภาครัฐจัดขึ้น ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงแค่ร้านยาคุณภาพเท่านั้นที่จะทำได้ เพื่ออะไร เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยผลประโยชน์ของโครงการต่างๆทำมาเพื่อประชาชนที่จะได้รับผลประโยชน์สูงสุดนะครับ ดังนั้นประชาชนควรเข้าถึงโครงการได้ง่ายยิ่งขึ้น และก็รูปแบบของการทำงานทำโครงการต่างๆ ก็ควรที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ทำงานทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับ และแนวโน้มมาตรฐานของร้านขายยาเป็นอย่างไร ณ วันนี้ร้านขายยาโดนบีบ จนหายใจแทบไม่ออกแล้วนะครับ ดังนั้นมาตรฐานควรที่จะมาตรฐานน่ะมันมีอยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่ควรจะต้องมาปรับปรุงก็คือมาตรฐานของการตรวจมากกว่าครับ เพราะทุกวันนี้การตรวจที่ไม่มีมาตรฐาน การตรวจที่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจการตรวจที่ไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ มันเลยทำให้การตรวจนั้นไม่มีมาตรฐาน และทำให้การทำงานต่างๆ เกิดข้อขัดแย้งและเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นอย่างมากมายครับ ดังนั้นฝากให้ติดตามนโยบายของทีมเภสัชก้าวหน้าครับ หมายเลข 43 ถึง 49 ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับและลำดับถัดไปครับจะเป็นผู้สมัครอิสระครับเรียนเชิญครับ
ครับผมพงศิวะเภสัชกร ผู้สมัครเบอร์1นะครับในความคิดเห็นของผมนะครับผมมองปัญหาเรื่องนี้เป็น วงกลม2ก้อนครับซึ่งวงกลม2ก้อนนี้มันมีส่วนที่ overlap กันอยู่หรือถ้ามองอีกในหนึ่งเรามองคนละ window นะครับคนที่มองอีกมุมนึงอาจจะมองเห็นว่าวงกลมก้อนหนึ่งก็อยู่ในวงกลมก้อนหนึ่งเป็นไปได้เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเกิดจากการมองผ่านหน้าต่างเพียงไม่กี่หน้าต่างนะครับในความคิดเห็นของผมผมมีแนวคิดแบบนี้ครับว่ามันเกิดการรับรู้ที่ผิดเพี้ยนไป นะครับเราจะต้องเรียกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดมีส่วนได้และส่วนเสียมีส่วนรับผิดชอบคือความรับความผิดและรับทั้งความชอบกับกรณีที่เกิดขึ้นทั้งหมดผมไม่ได้บอกว่าใครผิดหรือใครถูกนะครับทุกวันนี้เรามีสมาคมกรมกลองชมรมที่เป็นภาคส่วนของเภสัชกรรมชุมชนคือการปฏิบัติในภาคของร้านยาทำให้เกิด standard ทั้งสองแบบนี้เราต้องเรียกเขาเข้ามาคุยถึง information ที่มันเกิดขึ้นและเราก็หาข้อสรุปครับว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรที่ มองสองก้อนนี้เป็น overlap กันไหมมีส่วนที่มันมีส่วนซ้อนทับกันหรือมีส่วนใดส่วนหนึ่งทับกันเข้าไปเลยหรือเปล่าแล้วเราก็สังเคราะห์เอา comment นั้นออกมาเป็น final comment ครับเพื่อที่จะกำหนดแนวทางเป็น practical ก่อนก็ได้ครับในเชิงปฏิบัติเป็นถ้ามองก็คือเป็นแนวทางปฏิบัติร่วมกันนะครับจะได้ปล่อยออกไปแล้วเป็น big release เลยว่าต่อไปนี้นะเราจะเรียกอะไรบางอย่างว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งเพื่อให้ประชาชนรับรู้เป็นในช่องทางเดียวกันและคราวนี้มันจะเกิดการรับรู้แค่1ช่องทางก็พอครับมันจะได้ไม่ต้องเกิดดราม่าต่อมาว่าอันนึงดีกว่าอีกอันนึงอันนึงไม่ดีเหรอทำไมถึงต้องไม่มีอันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับลองศึกษากรณีศึกษาของเรื่องม่านบางยานะครับผมว่าเคสนี้มันคล้ายๆกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ และผู้สมัครลำดับถัดไปนะครับ ผู้แทนจากทีม AI Pro 11 ครับเรียนเชิญครับ
ครับ จากทีม AI 41 นะครับ จริงๆคำถามนี้ครับคือผมได้คลุกคลีทั้ง 2 บริบทนะครับทั้งร้านยาคุณภาพ แล้วก็ร้านยาที่ผ่านมาตรฐาน GPP นะครับ จริงๆ ตัวร้านยาคุณภาพนี่เรามีมาตั้งแต่ปี 2546 เนาะก่อนที่จะมี GPP ตอนปี 2557 นะครับ เกณฑ์มาตรฐานของร้านยาคุณภาพกับมาตรฐาน GPP เนี่ย มันมีความแตกต่างกันในแต่ละ section นะครับ แต่จริงๆ โดยภาพรวมเนี่ยมันไม่ต่างกันครับ ร้านยาคุณภาพเนี่ยเขาเน้นเรื่องการบริบาลทางเภสัชกรรมนะครับ มีการเยี่ยมบ้านการบันทึกประวัติข้อมูลผู้ป่วยนะครับ GPP นะครับเน้น 5 ด้านนะครับ เหมือนร้านยาคุณภาพ แต่ว่า GPP จะชัดในเรื่องของด้านสถานที่นะครับหมวดอุปกรณ์นะครับ และที่สำคัญ GPP เป็นกฎหมายนะครับ ที่ทำให้ร้านยาทุกแห่งต้องทำ นะครับ ทุกวันนี้ทำไมสภาเภสัชเรามีมาตรฐาน 2 อย่างก็คือร้านยาคุณภาพกับร้านยา GPP นะครับ เพราะว่าร้านยาคุณภาพเนี่ยครับเป็น โครงการนำร่องให้กับวิชาชีพ หรือว่าร้านยาที่ผ่าน GPP ได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่าร้านยาคุณภาพเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็น และก็สำคัญที่ต้องมี แต่ไม่ควรจะมีมากเกินขอบเขตหน้าที่ที่สภาจะกำกับดูแลได้นะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าร้านยาคุณภาพภายใต้สภา ร้านยา GPP ภายใต้สสจกับอย.
ฉะนั้นนะครับ AI Pro 11 มี Action Plan ที่ชัดเจน ในการจะผลักดันร้านยาคุณภาพให้เป็นแบบตัวอย่างให้กับร้านยา GPP เพื่อจะผลักดัน GPP เข้าไปแบบร้านยาคุณภาพ ปัจจุบัน CI ร้านยาคุณภาพทำได้อย่างดีครับ ไม่มีใครปฏิเสธ PPFS GPP เข้าเป็นบางส่วน อนาคตนะครับ AI Pro 11 มีแผนการทำงานที่ชัดเจน แล้วเราก็ได้ดำเนินงานไปแล้วนะครับผลักดัน GPP 17,000 แห่ง ให้เข้าร่วมกับโครงการเหล่านี้ได้ แต่ต้องตามเงื่อนไขที่สปสชกำหนดครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ และเนื่องจากว่าคำถามข้อนี้นะครับ มีทีมที่ขอใช้สิทธิ์ขอตอบด้วยนะครับ2ทีมครับ และลำดับแรกที่จะขอตอบด้วยนะครับ จะเป็นผู้แทนจากทีมมงคลนามเภสัชกรรมเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ในฐานะที่เป็นร้านยาคุณภาพมา 11 ปี ทำก่อนที่จะมีการประกาศ GPP Full Scale ในปี 2565 นะคะ ในส่วนตัวคิดว่าร้านการเป็นร้านยาคุณภาพหรือ GPP ไม่ต่างนะคะ ในเรื่องคุณภาพ เพราะคุณภาพเนี่ยมันคือการที่มีเภสัชตลอดเวลาปฏิบัติการนะคะ แล้วก็ถ้ามาตรฐานตรงนี้มันไม่ได้ต่างกัน แต่ว่ามันอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของการเชิงปฏิบัติหรือเชิงคลินิกที่ทาง AI Pro กล่าวเนี่ย เอาจริงๆแล้วส่วนหนึ่งการทำงานคุณภาพหรือเชิงคลินิก ส่วนหนึ่งเป็นความสนใจส่วนตัวของเภสัชแต่ละคนด้วยนะคะ ซึ่งเราต้องมีการสนับสนุนที่ทำออกมาเป็น practical ส่วนกลางที่จะให้ร้านยาทุกที่สามารถเข้าร่วมได้ ปัญหาหนึ่งคือการที่เราเอากฎเกณฑ์ใดกฎเกณฑ์หนึ่งไปเป็นส่วนร่วมในการเป็นร้านยาที่เป็นหน่วยร่วมบริการสปสชเนี่ย การกระจายตัวของสถานบริการที่ประชาชนเข้าถึงเนี่ยมันถูกจำกัด เพราะร้านยาทั้งหมดทั่วประเทศมัน 18,000 แห่ง แต่ร้านยาคุณภาพมีแค่ 2,000 นะคะ การกระจายตัวดังกล่าวเนี่ยมันอาจจะกระจุกตัวแค่อยู่ในเมืองนะคะทำให้บริการต่างๆเนี่ยประชาชนไม่สามารถเข้าถึงได้นะคะ แล้วถ้าเรามองว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่คุณภาพมาตรฐานมันมาในเรื่องของสถานที่เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยเราควรเปิดให้ทุกร้านยาที่ผ่าน GPP เข้าร่วมกับสปสช.ได้ ในปัจจุบันมีเรื่องของการเข้าร่วมร้านยาคุณภาพแบบมีเงื่อนไข แต่ต้นทางก็คือการมาด้วยการเป็นร้านยา GPP ก็แสดงว่า GPP ทำได้ถูกต้องไหมคะ ทุนถึงให้เขาเข้ามาร่วมได้ แล้วก็มีการทำให้เป็นร้านยาคุณภาพแบบมีเงื่อนไข แล้วมันคือเงื่อนอะไรที่มันยังไขไม่ออก วันนี้นะคะ ทีมมงคลนามเราก็ต้องการสร้างความเท่าเทียมในการประกอบวิชาชีพนะคะ เพียงแค่มีเภสัชกรประจำตลอดเวลาปฏิบัติการเวลาทำการเราก็ถือว่าเป็นร้านยาที่สามารถเป็นหน่วยร่วมบริการสปสช.ได้ค่ะ ทีมมงคลนามเภสัชกรรมนะคะ เบอร์ 31 ถึง 42 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับและอีกทีมนะครับที่ขอใช้สิทธิ์ขอตอบด้วยนะครับ ก็จะเป็นทีมเปลี่ยนให้แกร่ง next นะครับขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะก่อนอื่นขอทำความเข้าใจนิดนึงเนาะในเรื่องของ การรับบริการในหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ เงื่อนไขคงไม่ใช่สภาสามารถกำหนดได้แต่การจะผ่านบอร์ดสปสช.เนี่ยมันมีหลายเงื่อนไขนะคะของบริการนะคะอยากทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน ร้านยาคุณภาพกับร้านยา GPP นะคะจริงๆมันก็คือร้านยาแหละแต่ถามว่าในสิ่งที่เราทำมา 20 ปีของร้านยาคุณภาพเนี่ยต้องถามว่าเราทำเพื่อใคร นะคะคำว่าร้านยาคุณภาพเป็นสื่อที่ต่อสังคมได้อย่างดีมากๆให้เรานึกภาพเวลาที่เราไปกินอาหาร ถ้าร้านนั้น ได้ตาสัญลักษณ์เนาะมิชลินเราก็ว่ามันอร่อยใช่ไหมคะ ระบบของโรงพยาบาลทำไมต้องมีเรื่องของ HA ระบบโรงพยาบาลเอกชนทำไมต้องมีเรื่องของ JCI นะคะ การประกันคุณภาพสิ่งเหล่านี้คือการทำเพื่อประชาชนค่ะ แล้วก็อยากบอกน้องๆหลายคนนะคะว่าเมื่อน้องๆเป็นร้านยาที่คิดว่ามาตรฐานตามกฎหมายน้องผ่านแล้ว น้องควรตอบโจทย์กับสังคมในการที่ว่าน้องเป็นคนดีน้องมีอยู่น้องอยู่ในร้านยาตลอดเวลาที่น้องทำการบริบาลทางเภสัชกรรม เพราะฉะนั้น การที่น้องมี branding ของร้านยาคุณภาพที่ตอบโจทย์กับสังคมอะค่ะและทำให้ประชาชนรู้ว่าโอ้ร้านนี้สุดยอดเนาะเป็นร้านยาคุณภาพซึ่งมันเป็นสื่อที่ง่ายมากๆนะคะคำว่าร้านยาคุณภาพเนี่ยค่ะแต่ถ้าเราเป็นร้านยาเฉยๆอะหรือเราบอกว่าร้านยา GPP ประชาชนไม่เข้าใจหรอกค่ะ นะคะทีนี้เรามาช่วยกันค่ะนะคะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สร้างภาพลักษณ์ของวิชาชีพของเรานะคะเรามาทำงานสภาเภสัชกรรมเราต้องการยกระดับวิชาชีพของเรานะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เงื่อนไข นะคะแต่เป็นแรงที่เรากำลังทำให้วิชาชีพเรามีพลังต่อสังคมและที่สำคัญนะคะกับวิชาชีพอื่นๆด้วยค่ะ